จิมมี่ไอสัตว์มึงบอกให้กูอัดคลิปใช่ไหมได้เดี๋ยวกูอัดคลิปดูไอสัตว์นี่ทะเล แล้วเดี๋ยวกูให้ดูสภาพหน้ากูไอสัตว์นี่ มึงเคยเห็นคนแพ้อาหารทะเลไหมไอ้สัตว์
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก็ได้ครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ GRAAZIP รายการที่ไปกระซิบอยู่ข้างหูคุณ แล้ววันนี้เรามากลับมาอีกครั้งกับเกม Rainbow Six ที่มาพร้อมกับอัปเดตใหม่ใหม่ใหม่อัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตที่ชื่อว่า Rainbow Six Siege X นะเป็นอัปเดตที่สามารถให้ผู้เล่นเข้าถึงได้ด้วย Free Access นะนะ ผู้เล่นสามารถเข้ามาเล่นฟรีได้ด้วยโหมดพวกเอ่อก็จะมีเอ่อ Quick Mode Unrank แล้วก็จะเป็นพวกโหมดอ่า Dual Front นะนะ ก็จะเป็นโหมดที่เล่นได้ฟรีโดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อเกมอะนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการอัปเดตอย่างที่เราจะเห็นกันหลักๆนะตอนนี้เลยก็คือหน้าล็อบบี้นะที่มันเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็จะมีพวกเอ่อระบบกราฟิกเสียงหรืออะไรก็ตามอัปเดตเข้ามานิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีแผนที่แผนที่เดิม แผนที่เดิม แต่เอามาทำใหม่ ห้าแผนที่ แล้วก็จะมีพวกระบบใหม่ ยู ไอ นู่นนี่นั่นเฮียอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเราก็จะมาเล่นอีกครั้งกับ Rainbow Six กันนะเข้ากับอัปเดตใหม่แล้วก็จะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างอืมอันนี้ก็จะเป็น unrank ถูกไหมเพราะว่ากูยังเล่น rank ไม่ได้ เออเราก็จะเจอผู้เล่นที่บนเล่นบน Free Access ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะลองกด U เพื่อเปิดไมค์ดูว่าสังคมไมค์มันจะดีขึ้นหรือเปล่ากู
เฮ้ยเป็นไปได้บางทีก็อาจจะอัปอัปเดตใหม่เขาอาจจะแก้ใหม่ก็ได้ก็ได้นะเขาอาจจะแบบปลดปลดแบนใหม่ก็แล้ว
ใช่เหรอ เออ
ลองคุยดิ
มึงโดนแบนไมค์ไปรอบนึงนี่หว่าไอ้นา
เฮ้ยเหมือนเดิมเป๊ะเลย <laughs> เฮ้ยแย่ละมามานี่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 นี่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 เออมามาอยู่มามายืนอยู่หลังกูมุมนี้มุมนี้
<laughs> โอเค โอเค มุมนี้ มุมนี้
โอเคข้างหลังข้างหลังเออเดี๋ยวกูเป็นโล่ให้เออ
<laughs>
ยิงยิงโดนด้วยยิงโดนนะอย่ายิงโดนหัวกูนะ
โอเคโอเคโอเคกูยิง กูยิงโดนแน่นอน กูยิงเนี่ยขวาเรามีอะไรไหม ขวาเรามีประตู ระวังประตูด้วย
แล้วคือพี่เราอยู่ตรงนี้กันห้าคนวะเนี่ย
แล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรมันมันได้ผลแน่นอนนะมันได้ผลแน่นอน
โอเค กูเชื่อ กูเชื่อมันได้ผล
ผมจอดแล้ว
เหมือนจะเริ่มมาแล้วนะ เฮ้ย มาแล้ว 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 เตรียมเตรียม ไอ้นา ไอ้นาโล ไอ้นาโล โล โล ไอ้นา
เอ้ยเอ้ยมันอยู่มันอยู่อยู่มันนี้หลบหลบหลบหลังกูหลบหลังกู
เฮ้ย โอเคโอเคกูอยู่กูอยู่ กูอยู่หลังมึง กูอยู่หลังมึง กูอยู่หลังมึง
เล็ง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 ไว้เล็งไว้
เล็งอยู่
เดี๋ยวยิงไปไหนก็ย่อนะ ใครจีวะ ดูรู้ข้างนี้
เฮ้ย เฮ้ย นะ ขวาหน่อย มาแล้ว โอ้ยแม่งวะ ไอ้น่า ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้
ตายเอาหมดเลย
ไอ้เหี้ยไปหมดเลยไปหมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ work ว่ะไม่ไม่มีตัวจีมาข้างหลังไอ้เหี้ย
ขวาหน่อย มาแล้ว
นี่นี่นี่เดี๋ยวเราเราจะเล่นกันชั้นล่างนี้
มึงแน่ใจนะว่ามันจะไม่โผล่มาก่อน
เออมึงมึงกูเดี๋ยวกูจะเล่นกล้องแล้วถ้ามันเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวกูจะ mark แล้วก็ยิงทะลุไปข้างบนเลยได้ปะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าสมมติแบบ เอ่อถ้ากูทำแบบ
เออ กู
ยังไงวะ
กูว่ามันมาแล้วล่ะนะ
เอ้ยกูดูไม่ได้กล้องแปะผิดที่แย่ละ
เย่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคกูดูได้แค่ site A อุ๊ B ดูดูดูข้างบนนะ
นี่ไปที่ข้างบนใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นรูไหมเห็นรูไหมเห็นรูไหม
อ่ารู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 
ดูดูรูไว้มีมีแค่ทางนี้ที่เข้ามาได้
รูเนี่ยนะ
ใช่ใช่ที่กูเจาะไว้ เสียงปิงก็เปลี่ยน เป็นปัก
มันอัปเดตใหม่เปลี่ยนสีปิงด้วยเอ้ยแต่เหมือนเกมจะค่อนข้างลื่นขึ้นจริงนะกูรู้สึก
อุ้ย อุ้ยตรงนี้ตรงนี้มาเห็นเห็นเห็นปิงกู mark ไหม
ไหน
มามา เดี๋ยวเดี๋ยวยิงทะลุนะยิงยิงทะลุ mark สามเดี๋ยวยิงทะลุ mark สาม
รู mark สามเหรอ
ใช่ของกู mark สาม
ยิงเลยเหรอ
ตรงตรงนี้ยิงทะลุเนี่ยมันไปแล้วมันไปแล้วใช่
เฮ้ยโดนโดนโดนอะไรไม่รู้โดนจริงโดนจริง
<laughs> กับดักมึงยังได้
อ๋อกับดักกูกับดักกูไอ้เหี้ย มันโดนกับดักกู
เป็นเลดอยู่ตรงนี้
เรียบร้อยมันโดนกับดักกูอีกหนึ่งไอ้เชี่ยแคปคานกู comeback ไอ้สัสแคปคาน
อุ้ยสวย เฮ้ยเตรียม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 
comeback แม่งกูโคตรคัม
ทางนี้ทางนี้
กูว่ากูมาแล้วเทคนิคกับดักสุดบ้าระห่ำกูอะ
<laughs> นี่ไง เอ้ยยิงยิงยิง
เรียบร้อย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 
ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูไปไปไปเลงต่อไปเลงต่อ
ชุบชุบ
One friendly remaining.
โอ้
มันยิงจากตรงไหน
โอ้มันลงลงข้างล่างข้างล่างมันมาจากข้างล่างทางขวา
นี่เหรอ
ใช่ล่าสุดแล้วนะ เดี๋ยวดูกล้อง <laughs> อ่ะสวยเฮีย
แคปคานกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่ง
โคตร ต้องการเก็บสี่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เกมแค่อัปเดตไม่ใช่แค่เกมที่อัปเดตแต่เป็นกูก็อัปเดตเหมือนกัน
<laughs>
ไอ้เหี้ยโอ้ยกูทำได้ไงวะไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยกูได้ตัวใหม่อ่ะมันชื่อว่าอิงหน้ามันคือตัวอะไรวะ อิงหน้าแล้วก็มันไม่น่าจะตัวใหม่นะแต่มันหมายถึงว่ามันใหม่สำหรับผมนะแล้วก็เป็นปืนอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ไม่เคยเล่นอ่ะเฮ้ยมึงเป็นซีโร่นะ
นี่น่ะอ๋อ มันเป็นตัวที่สามารถเสกร่างโคลนมาได้เว้ย
เออ ร่างโคลนเหรอยืนนิ่งๆเหรอ
ใช่ ไม่ไม่เราเราเราแบบเหมือนเล่น วี อาร์ ให้แบบเออ ไอตัวเนี้ยเดินเดินเข้าไปมันมันมีหน้าที่เหมือนโดนเลยแค่เราจะเป็นคนอ่ะเป็นตัวหลอกอ่ะ
เหมือนเล่น วี อาร์
ใช่ใช่ซึ่งอันเนี้ยสามารถเกลียนคนได้นะถ้าแบบเอ่อถ้าเขาเก่งพอระดับหนึ่งอ่ะ ต้องเรียกว่าเก่งพอระดับหนึ่งนะถ้าคนกากเขายิงยิงหมดแหละ
<laughs> โอเค
ถ้าเก่งพอระดับหนึ่งคือเขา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 จะปล่อยปล่อยแล้วมาหาตัวจริงเลย แล้วในตอนนั้นอะมึงนี่แหละตัวจริงที่เดินออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแผนซ้อนแผนนะแม้ว่าเอาตัวปลอมยืนหน้าประตูแล้วตัวจริงยืนอยู่หลังประต
ใชู่ แบบว่าเฮ้ยไอ้เฮียนี่ตัวปลอมไม่นอนเดินโง่มาอย่างนี้แล้วมึงก็วิ่งเอามีดไปแกะแทงเลย
เออ เฮ้ยมึงรู้สึกไหมว่าเกมมันจบไวขึ้นป่าวะเฮ้ย เฮ้ยด่านไอ้เหี้ยมีไม่มีมอเตอร์ไซค์ด้วยว่ะโคตรเท่เลยว่ะไอ้เหี้ยเกมที่แล้วกูเพิ่งประกอบเกมมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ โอ้แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มาอันนี้ด่านใหม่ป่าวะน่ะหรือว่าด่านเก่าวะทำไมกูไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์พวกนี้วะ
นี่ด่านเดิมด่านเดิม
อ๋อเหรอ
ด่านเก่า
เหี้ย วันนี้กูเจอใครเนี่ยมองหน้ากูด้วยเหี้ย
ส่องเลย
มีอะไรบ้าง
เนี่ยทำหน้าที่ดิ เอาตัวปลอมไป
กูนะกูกูก่อนนะกูก่อนนะ
อ่า
มึงมึงดูกูนะมึงดูกูมึงดูกู
ไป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 ดูชั้นล่างหน่อยกูดูชั้นบน
กูดูชั้นล่างนะ
ชั้นบนมี
ชั้นล่างไม่มีชั้นล่างไม่มี
ระวังระวังระวังชั้นบนไว้ ว้าย โอ้โหขวาทางขวา เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แย่มาก <laughs> โคตรไม่เนียนเลย
อ้า ไม่เห็นตามแผนเลยนะ
<laughs> มันไม่เห็นอ่ะดิชั้นล่างไม่เคลียร์ยังมีคนอยู่
โอ้กูกูลงไปใต้ดินกูนึกว่าตรงกูไม่กูไม่ได้กูนึกว่ามึงไม่ได้มึงตรงนี้ อ้าวไอ้เหี้ยเอามาจากไหนเนี่ยเอา
โดนแทง
ไอ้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 เหี้ยแม่งเอ็กซ์ซินไอ้เหี้ย ว่าแม่งคนตีนเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะสอนเทคนิค fake เว้ย fake clone
เฟลกอะ
ใช่คือตอนคือสังเกตไหมว่าตอนที่แบบว่าเออแยกร่างคนมามันมีเสียงเหมือนแมลงวันนะ <laughs> เสียงอะไรสักอย่าง
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่มีเสียงอะ
ใช่ซึ่งซึ่งศัตรูจะได้ยินเหมือนกันนะเว้ยแบบว่าอันนั้นอ่ะเขารู้แล้วว่าเป็นร่างโคลนนอนถ้ามึงอยู่ใกล้มากแล้วมันได้ยินเสียง
อ๋อคือมึงนี่เองใช่ไหม
ใช่แต่ถ้ากันแล้วมันก็สามารถใช้จิตวิทยา <laughs> ได้ด้วยการกด cancel อ่ะแล้วให้มันมีเสียงเฉย
เออใช่
ๆแล้วมันก็จะเป็นแบบ
แยกปุ๊บ
คนจริงๆแล้วเขาก็แบบทิ้งมึงไปแล้วก็มึงก็มีดแทงเลย
เฮ้ยแต่เขายิงกูด้วยเขาไม่ได้ทิ้งกูไปนะ เขายิงกูด้วย
ไม่เนียนไงไม่เนียน
มึงคิดไงมึง
เนี่ยเนี่ยระหว่างที่แบบเขาเขากำลัง กันข้างบนอยู่เขาไม่คิดหรอกว่าเราจะมาข้างล่าง
ใช่ นี่แหละ เขาเรียกว่าจังหวะลุกเร็วหุ้ย
ดูข้างบนไว้
ไอ้หน้าคุณลวก
ลง ลงไปไส
เฉย แผนไม่เป็นแผนเลยครับจ่า
เช็คซ้ายเช็คขวาเคลียร์มากไปเลย <laughs>
<laughs>
มันต้องไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยมันโดนมันโดนครับ
โอ้ยมันเห็นกูเนี่ยมันเห็น โอ้ยมันเห็นกูแต่โดดข้ามไปเลยอ่ะแม่งแผนเมื่อกี้มึงพูดถูกว่ะ
แม่งเอ้ย ไอไอจังหวะเมื่อ <laughs>
ที่มึงบอกว่าจังหวะเมื่อกี้แล้วกูเอาตัวจริงเดินไป
อย่างเงี้ยเขาเขาเขาไม่สนเลยนะเว้ยเห็นไหมสังเกตไหมแก
เออมึงพูดถูกมึงพูดถูกกันนะ โอ้ shit มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ ไอ้ยังมี cutscene ด้วยแล้วแม่งก็เป็นตัวกูจริงๆอ่ะ
Be aware that this is an evolving situation. I'll update you with new intel when available.
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวมาก
เฮ้ยกูนำกูนำว่ะเย็ดเข้กูโคตรเท่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่ง กูอย่างเท่เฮ้ยมันซี
Prepare to capture enemy sectors and defend our own.
เอส จี โอชัดๆเลย นี่ต้องกด ไอ ดูปืน
โอ้ โอ้ยเฮียเริ่มมาก็ใส่กันเลยเหรอ
โอ้ โห
เฮ้ย
โอ้โห โอ้นี่โอ้โห
no อย่าบูลลี่เพื่อนร่วมทีมมันไม่ดี
no no มันคือ ซี เอส จี โอ แล้วจะว่าไปเราเป็นฝ่ายอะไรวะเอ้ยมันไม่ใช่ ซี เอส จี โอ ป่ะมันคือเหมือนยึดพื้นที่ป่ะวะ
กูว่าใช่ดูดิยี่สิบเก้านาทีแล้วนะ
โอเคเนี่ยมันไม่ใช่ ซี เอส จี โอ เว้ยมันคือ Battlefield เว้ย
Fifth left to prep.
Battlefield ขนาดย่อมๆอ่ะ
กัน
Get moving.
อย่างนั้นแล้วก็ เหมือนจะตายเกิดใหม่ด้วยนะนะเท่าที่กูอ่านมา มันไม่ ได้
Five seconds in prep phase.
ไม่ได้ตายแล้วตายเลยเว้ย เพราะฉะนั้นมึงหายห่วง มึงไม่ต้องระวังอะไรก็ได้ซ้ำไปเว้ยมัน แบบว่าเราต้องเราต้องแบบว่าบุกเว้ย
มันมีรั้ว นั่นแหละ
อู้ใช่ไหมมันยิงใช่ไหม นะเตรียมรับมือ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่ไปไป
ตรงไหนอะ โอ้ลีลีจากข้างนอกด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูกูเปลี่ยนตัวละไอ้เหี้ยเจออย่างงี้กูเปลี่ยนตัวเลย
เออนี่ไม่เปลี่ยนตัวไงวะ
กดเจ็ดกดเจ็ด
อะไรนะกดอะไรนะ
กดเลขเจ็ดหลังจากตายอะ
เจ็ด เลขเจ็ดอ่ะกูกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ๋อ กูรู้ละ มึงดูด้านข้าง เฮ้ยนะกูกูเจอมึงแล้วกูอยู่หลังมึงรอกูแป๊บนึงรอกูแป๊บนึง เราต้องเราต้องบุกพร้อมกันเว้ยเราไม่สามารถบุกคนเดียวได้เลยโหมดเหี้ยเนี่ยยากที่จะบุกคนเดียว เฮ้ยนา นารอไว้ นายิงหลังมันไอ้นายิงหลังมัน
Combat.
ยิงหลังมันไอ้ควายไอ้ควาย
เฮ้ยกูกูกูซิกกูซิกกระดักอยู่กูซิกกระดักอยู่
ยิงมันยิงมันยิงมันมึงยิงมัน
เหี้ย
มึงยิงมัน
บอสไฟไอ้สัส
มึงยิงมัน
เฮ้ยโล่โล่ประทานโล่โล่ประทานโล่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึง มึงยิงมันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้วะ
เอาเอาเอาเหี้ยแม่งตายไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยจะว่าไปค้อนมันทุบโล่ได้นี่ถูกไหมถูกไหม
We do not have clearance for this area.
ไม่รู้
เอ้ยโดนโดนทุบก่อนกูโดนทุบเออเหี้ยมั่ง
จำไม่ได้
เอ้ยมันทุบได้จริงมันทุบได้จริงแต่กูตายก่อนไอ้เหี้ย
Good luck.
อืม เฮ้ยนี่เพื่อนหรือนี่เพื่อนหรือว่าอะไรวะ
ไม่ตายวะ ศัตรู
เอาศัตรูเหรอไอ้เหี้ยแล้วมันจะขึ้นรูปโล่บนหัวทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์กูก็งงหมดเลยแต่กูก็ยิงล้มไปแล้วไอ้เหี้ย
สีแดงไง บอกให้กูโจมตีตรงเนี้ยแต่มันเป็นเขตต้องห้ามกูต้องไปไงอ่ะ
มันน่าจะต้องยึดไปทีละโซนหรือเปล่า
หรือกูต้องแค่
นะเจอตัวโล่เรียกกูนะกูแม่งมีค้อนไอ้สัตว์ กูจะทุบค้อนในกระจุยเลยเหี้ย
Next enemy sector has been unlocked.
โล่กับค้อนกูจะต้องแตกไปพร้อมกันน่ะไหนเป็นไงมาวะ
กูรู้ มีทางกูเดินกูเดิน เฮ้ยโล
สวย สวยงาม
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็ไป
เฮ้ย
ฟันเลย
เฮ้ย
ยิงได้ปะยิงทิ้งได้ปะอยากรู้
เฮ้ยอะไรอ่ะมันทำอะไรเมื่อกี้
ยิงแม่งเลยสัตว์เออยิงไม่ได้
มันคืออะไรวะกูสามารถที่จะกระโดด
เออ อันไงไอ้เหี้ยหมดแต่สงสัยไม่มีหรอกนะ
ไอ้เหี้ยมันสงสัยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันนั่งทำเหี้ยอะไร
ทำไมทำไมปืนเกมนี้มันดูยิงไม่เข้าเท่าเมื่อก่อนวะ
มันปรับมั้งมันให้เข้ากับโหมดไง
มันแบบมันยิงมันยิงซ้ำศพไม่ตายทันทีอ่ะมันติดดีเลยแล้วไม่รู้
Another friendly sector is accessible to the
ดูดิ
มันมันมันปรับไหมน่าจะ
enemy.
ดูดิ
กูว่ากูว่าโหมด
ดูดิ มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมลูกซองอ่ะไอ้เหี้ยซ้ำศพอ่ะไม่ตาย
เหี้ยแม่ง เกมมันน่าจะปรับเพื่อเพื่อให้มัน balance กับโหมดอะโหมดมันค่อนข้างจะมั่วนะไม่งั้นมันจะตายกันไวเกินอะ
เขากลัวว่าสายสายฮิวจะจะไม่ได้เล่นเหรอก็เลยแบบทำให้แบบตายยากขึ้นอะไรเงี้ย
เออน่าจะใช่น่าจะใช่เพราะว่าเกมแบบนี้มันไวมากเว้ยทุกอย่างมัน
กูกูลบกูลบเกมทิ้งเลยบอกเลย
ทุกอย่าง ทุกอย่างมันไกลมันไวไปหมดเลยอะ
แม่ง
เอาละเราเราจะเล่นแผนอะไรกันอยู่วะ
เอาเอาค้อนตีตีหน้าต่างเลยดิ
อืม
กูเอง มาแล้ว
กูด้วย มา แล้ว
Sector is being captured.
ตอนนี้ตอนนี้
เรียบร้อย เออว่ะมัน มันก็ได้อยู่นะมันก็ได้อยู่นะ กูต้องแท็กจุดตรงนี้ใช่ไหม รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะ
We are taking the enemy sector.
โอเค เรียบร้อย
You failed your objective.
เอ้า
Enemy has taken the base.
<laughs> เอ้าครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับเกม Rainbow Six เอ่อ Rainbow Six Siege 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 X นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วย แล้วอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ